ปล่อยพรีเวดดิ้งแบบเกาหลีเกาใจสวยหล่อน่ารักมาก ไต้ฝุ่นกนกฉัตรและแฟนสาว อวดคลิปพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำ แฟนสาวนอกวงการนิวตรีทิพย์นิภา คนบันเทิงและแฟนๆรวมยินดีคับคั่ง ตื่นเต้นรอวันแต่งกันล้นหลาม หลังจากล่าสุด เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนุ่มหล่อไต้ฝุ่นกนกฉัตรเผยเซตภาพถ่ายพรีเวดดิ้งแบบเกาหลีเกาใจกับแฟนสาวนอกวงการ พร้อมลงแคปชั่นว่า พรีเวดดิ้งแบบเกาหลีเกาใจ ดีต่อใจมากๆ รอดูกันนะครับ เรียกว่าท่ามกลางคอมเมนต์แฟนๆ และคนบันเทิง รวมแสดงความยินดีและชื่นชมความน่ารัก กับหนุ่มไต้ฝุ่นกนกฉัตรและคุณนิวกันเยอะมาก หลังจากเจ้าตัวออกมาเผยเซตภาพถ่ายพรีเวดดิ้งมาอวดแฟนๆ ก่อนที่ทั้งคู่จะลั่นระฆังวิวาห์นั่นเองค่ะ น่ารักสุดๆ ไต้ฝุ่นกนกฉัตรและคุณนิวแฟนสาวของคุณไต้ฝุ่นค่ะ